พี่คิวไปไหนคะวันนี้
เดี๋ยววันนี้นะครับ เราไปกินผัดไทยกัน ผัดไทยรสเด็ดเจ้าเก่าวงเล็บบางจาก จะบอกว่ากินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ ตั้งแต่ตอนอนุบาล น่าจะมี สามสิบห้า ปีที่แล้วตอนสมัยเรียน ร้านจะอยู่เยื้องๆกับซอย ห้าสิบ นะ ร้านผัดไทยเป็นเล็กๆนะครับ วัดราชศรัทธาธรรม เราจอดรถในวัดเลย เดินออกมาจากวัดประมาณ ห้าสิบ เมตร ร้านจะอยู่ มาแล้วนะครับ อันนี้ผัดไทยธรรมดา สี่ห้าสิบบาทเนี่ย อันเนี้ยอิ่มนะมื้อเที่ยง อันนี้เป็นทะเลนะครับ กุ้งหมึกทีเด็ดเขาอยู่ตรงนี้เขามีกากหมูเจียว อร่อยมาก ตามสูตรเราเราบีบมะนาว กับเติมพริกอีกนิดเดียวเท่านั้น เนี่ยครับ กุ้งใหญ่นะ ปลาหมึกก็ใหญ่นะนี่ เรียบร้อยนะครับ วันนี้ ผัดไทยรสเด็ดเจ้าเก่าบางจากนะครับ มาได้เลยนะครับ อยู่ในซอยเยื้องๆซอยพึ่งมี ห้าสิบ วัดราชสัทธาธรรมนะครับ ค่าเสียหายวันนี้ สอง จานธรรมดาหนึ่ง แล้วก็พิเศษกุ้งหมึก สอง จานรวม หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ถูกมากครับ อยากให้มาอุดหนุนกันเป็นที่หนึ่งผัดไทยในดวงใจ แล้วไปดูกันร้านหน้าเราไปไหน บ๊ายบายครับ